สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กันในรายการหมากเก่าเล่าใหม่ครับก็จะเป็นรายการที่ผมจะเอาบันทึกเกมที่มีความน่าสนใจครับมาวิเคราะห์มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับในบันทึกเกมนี้เป็นบันทึกเกมจากแมตช์การแข่งขันไทยและกัมพูชาครับโดยฝ่ายขาวนั้นคืออาจารย์ทินกฤตครับและฝ่ายแดงนั้น คืออาจารย์โบราครับเป็นการสู้กันในรอบที่5ถือว่าเป็นเกมที่เราได้เห็นอะไรค่อนข้างหลายอย่างครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูไลฟ์สดนะแต่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างลึกนะฮะในการที่จะมาวิเคราะห์ผมเรียนคุณผู้ชมตามตรงครับว่าถ้าจะวิเคราะห์เกมนี้ทั้งเกมแบบทุกมุมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกันได้ มันเยอะขนาดนั้นเลยนะเนื้อหาภายในดีเทลมันค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะเขามองกันค่อนข้างที่จะลึกมากแต่ในวันนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ มาดูกันที่ตรงนี้เลยครับ ฝ่ายขาวครับย้ำอีกทีคืออาจารย์ทินกฤตครับฝ่ายสีแดงคืออาจารย์โบราครับในเกมนี้เป็นการ เปิดหมาก ซ่อนรูปจากฝ่ายสีขาวนะครับฝ่ายสีขาวตรงนี้จะเปิดเบี้ยขึ้นเป็น ในส่วนของม้าเทียมก็ได้จะเปิดเบี้ยขึ้นมาเป็นม้าขวาก็ดีหรือจะเปิดเป็นม้าซ้ายก็ได้นี่คือความยอดฮิตของหมากซ่อนรูปครับเพราะมันจะเป็นอะไรก็ได้ส่วนหมากไฟแดงนั้นเรายังไม่รู้ครับว่าจะเป็นหมากอะไรครับในเกมที่ผ่านมาของอาจารย์ทินกฤตเนี่ยอาจารย์ทินกฤตเนี่ยได้สำแดงฤทธิ์เดชของม้าซ้ายให้ได้ดูค่อนข้างที่หลายเกมครับแต่ในเกมนี้ฮะเดินเป็นหมากเม็ดซ้ายครับซึ่งอาจารย์โบราเองครับตั้งรับด้วยหมากม้าโยงขวาครับและเจออาจารย์ทินกฤตตีเบี้ยตรงนี้สวนขึ้นไปคือหมากม้าโยงขวาเนี่ยเวลาเจอกับหมากเม็ดซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอหมากเม็ดซ้ายเนี่ยทำลายหน้าเบี้ยครับโดยการกินฉีกเข้าไปกินฉีกเข้าไปในลักษณะนี้ครับโดยหมากฝ่ายแดงเนี่ยก็จะต้องใช้เบี้ยกินตอบใช่ไหมซึ่งในตำแหน่งเนี้ยเวลาใช้เบี้ยกินตอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแทงเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ตัวหมากสีแดงเองเนี่ยครับก็เสียเปรียบหน้าเบี้ยน้อยนะครับแค่เล็กน้อยแต่ว่ามันจะเป็นแต้มเท่าที่สามารถเล่นกันได้อยู่นะแล้วแต่ฝีมือในการเล่นของแต่ละฝ่ายนะครับซึ่งอาจารย์โบราเล็งเห็นแล้วครับว่า ด้านขวามือสีขาวเนี่ยสามารถทิ่มเบี้ยขึ้นมาบุกได้เลยจัดการเข้าไป1สเต็ปครับอาจารย์ทินกฤตตี3เบี้ยขึ้นไปครับอาจารย์โบราตีเบี้ยคู่ขึ้นมาเพราะอะไรอาจารย์โบราถึงกล้าตีเบี้ยคู่เพราะว่าทางด้านอาจารย์ทินกฤตไม่ได้แทงเบี้ยตำแหน่งไหนเลยนะมายื้อยุดฉุดกระชากเบี้ยตำแหน่งนี้ของอาจารย์โบราครับอาจารย์โบราก็เลยตีเบี้ยขึ้นมาถือว่าเป็นไอเดียในการโจมตีได้ แล้วก็คุณผู้ชมเอาไปทดลองใช้ดูได้นะเวลาแทงเบี้ยไปเขาไม่แทงสกัดก็ตีเบี้ยขึ้นมาอีกนะ อันนี้ครับก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าหมากสีขาวเนี่ยแทงเบี้ยขึ้นไปใส่ม้าครับเตรียมตัวที่จะไปจู่โจมตัวม้าซึ่งม้าของอาจารย์โบราแกไม่ได้สนใจแกโยกขึ้นมาริมกระดานตำแหน่งนี้เป็นการวนรอจังหวะและเป็นการวนเพื่ออะไรเดี๋ยวไปดูครับมันมีเหตุผลอยู่ครับพอเดินไปเรื่อยๆนะฮะอาจารย์โบราก็ค่อยๆ เดินขุนขึ้นมาแทงเบี้ยขึ้นมาตรงจุดนี้อาจารย์ธินกฤตเขามีแต้มในการเล่นอยู่ก็คือกินฉีกเข้าไปพอกินฉีกเข้าไปเสร็จอาจารย์โบราใช้เบี้ยกินถ้าอาจารย์โบราใช้ม้ากินในตำแหน่งนี้อาจจะเจอแทงเบี้ยขึ้นมาไล่แล้วก็ม้าตัวเนี้ยยังไงยังไงก็ต้องถอยกลับไปอยู่ดีนะครับพอมาตำแหน่งเนี้ยอาจารย์โบราใช้เบี้ยกินครับพอใช้เบี้ยกินเสร็จอาจารย์ธินกฤตแทงเบี้ยขึ้นมาถ้าในตำแหน่งเนี้ยเกิดการกินเนี่ยตัวเนี้ยหน้าเบี้ยสีขาวเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าตัวหน้าหมากของ ไม่ว่าจะเป็นม้าเป็นเม็ดเป็นอะไรพวกนี้มันเดินไม่ได้นะครับแต่ในส่วนของโคนเนี่ยมันสามารถขึ้นไปลุยได้ แล้วม้าตรงนี้จะค่อนข้างที่ใช้ยากครับแล้วโคนสามารถลุยขึ้นไปต่อได้โคน2ตัวประสานงานกันได้นะครับหน้าเบี้ยของสีขาวจะค่อนข้างดีกว่าถ้ามันเหตุการณ์มันเป็นในลักษณะนี้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออาจารย์โบรากินเบี้ยครับแล้วก็เกิดการขึ้นโคนนะตรงนี้ก็ขึ้นโคนเพื่อเสริมเกมรบเหมือนกันเจอเรือกดไปทีนึงเป็นเหมือนจิตวิทยาครับกดกันไปกดกันมาเดินกันมาอยู่ 2-3 ทีอย่างเงี้ยครับคือเป็นการที่จะหยอกล้อกระเซ้ากระแซกันว่าเฮ้ยจะเอายังไงทางด้านของอาจารย์ธินกฤตเนี่ยถ้าเดินซ้ำอีกทีเนี่ยน่าจะเสมอด้วยการเดินหมากล้อเลียนนะครับแต่อาจารย์ธินกฤตก็เลือกที่จะตัดสินใจที่จะถอยโคนลงมาอาจารย์โบราครับถอยเม็ดตำแหน่งนี้เลยครับเป็นเรื่องที่น่าสำคัญครับพอเจออาจารย์โบราทิ่มให้อยากแล้วจากไปแบบเนี้ยเหมือนกับว่าม้าสีแดงเนี่ยเขาสามารถวนขึ้นมาได้แล้วเบี้ยตำแหน่งเนี้ย จะเป็นจุดอ่อนครับคุณผู้ชมในตาเดินต่อไปอาจารย์ธินกฤตแทงเบี้ยเพื่อปิดเกมรบในด้านขวามือของตนนะครับซึ่งอาจารย์โบรานั้นถอยม้าตามสเต็ปอย่างที่เราได้ เรียนให้คุณผู้ชมทราบเมื่อสักครู่ครับและในช็อตนี้อาจารย์ธินกฤตเนี่ยใช้เบี้ยกินตัดเข้ามาเป็นเหมือนการเรียกตัวใหญ่ของฝ่ายสีแดงอาจารย์โบราครับอาจารย์โบราใช้โคนกินครับแต่การเรียกตัวใหญ่ตรงนี้ต้องอย่าลืมนะว่าสีขาวเนี่ยเขาก็ flow ตัวหมากขึ้นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโคนตำแหน่งนี้หรือโคนตำแหน่งนี้ฮะ ทางด้านของหมากฝ่ายแดงครับเดินม้ามาจับเบี้ยอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมว่าการวนม้าไปที่ข้างกระดานตรงนี้มันมีความหมายของมันอยู่ก็คือว่าต้องการที่จะเอาม้าเนี่ยไปจับเบี้ยทางด้านของอาจารย์ธินกฤตเนี่ยก็ใช้โคนเนี่ยขึ้นไปผูกเบี้ยเอาไว้ครับ และอาจารย์โบราเองก็เสริมโคนครับจะสังเกตเห็นได้ว่ารูปเกมตอนนี้เหมือนกับว่าหมากฝ่ายแดงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโถมเข้ามาหนักใช่ครับหมากฝ่ายแดงโถมเข้ามาหนักถึงแม้เม็ดจะไม่ได้ใช้แต่หมากขาวเม็ดก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันแสดงว่าหมากตอนนี้ที่กำลังโถมเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าในตัวสีแดงเองเขาจะมี ม้าเนี่ยเตรียมมาเกาะเบี้ยเกาะอะไรพวกนี้มันเกาะได้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายและก็น่ารำคาญมากกว่านะครับก็ต้องพูดตามตรง ตรงนี้ก็เกิดการกินครับเนี่ยแล้วก็ต่อโคนจี้เข้ามาอีกคือถ้าช็อตเนี้ยดันนะครับไปเอาโคนกินโคนใช่ไหมโคนกินโคนอาจจะเจอม้าขึ้นมาจับอะไรงี้อีกคือเบี้ยเป็นจุดอ่อนอีกม้าตรงนี้ก็ขยับขยายโยกกันลำบากเม็ดก็เปิดไม่ได้คือในตำแหน่งนี้อาจารย์ธินกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากอาจารย์ธินกิจครับเลยตัดสินใจที่จะถอยโคนลงมาถ้าสู้ไม่ได้ถอยครับ อาจารย์โบราใช้ม้าโยกขึ้นมาครับอาจารย์ธินกิจโยกขุนมาผูกเบี้ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการวนหมากกันเกิดขึ้นครับ วนหมากกันค่อนข้างที่จะยกใหญ่ครับโดยสีขาวเนี่ยก็ถอยเม็ดลงมาใน step นี้ครับ อาจารย์โบราโยกม้าขึ้นมาครับเพราะจะเปลี่ยนม้าเนี่ยมาวนมา ในตำแหน่งนี้ครับซึ่งอาจารย์ธินกิจเองเนี่ยก็อยากจะเอาม้าเนี่ยโยกขึ้นมาในตำแหน่งคอควาย3ครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คืออย่างที่บอกครับตามแผนครับคุณผู้ชม ต่างฝ่ายต่างเดินวนขึ้นมาครับแล้วก็ทางด้านของอาจารย์โบราเนี่ยเดินเรือนะพอเดินเรือเสร็จอาจารย์ธินกิจใช้ม้าเนี่ยโยกเตรียมจะจับกินเรือและเม็ดนะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นแผนของอาจารย์โบราอยู่แล้วคือสิ่งที่เขาจะทำตอนนี้คือเขาต้องการเอาเรือขึ้นมาอยู่แล้วครับแต่เรือของเขามีจุดประสงค์อยู่คือจะเอาเรือเนี่ยมายืนตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าเตรียมจะเผด็จศึกโคนสีขาวในอนาคตครับ ทางด้านของอาจารย์ธินกฤตเนี่ยใช้เม็ดขึ้นครับเพื่อเป็นการไหลตัวหมากที่ไม่ได้ใช้เนี่ยให้มาได้ใช้ครับ และตำแหน่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่มองหมากเป็นเนี่ยพอเวลาวิเคราะห์เนี่ยน่าจะเห็นภาพเดียวกันครับเพราะว่าอาจารย์ธินกฤตตอนนี้เดินหมากได้ค่อนข้างยากพอมาเจอตาเดินตานี้อีกคือหมากสีแดงเนี่ยเอาม้ากินตัดเบี้ยมันเป็นแต้มที่แบบจำเป็นต้องเดินเลยนะคือต้องใช้เบี้ยกินตอบใช่ไหมพอใช้เบี้ยกินตอบเสร็จเจอกินม้าถ้าว่าเสียเบี้ยฟรีไป1ตัวครับและตัวแท่นโคนตรงนี้ค่อนข้างแสบมากโคนเนี่ยเขาจะบุกเมื่อไหร่ก็ได้ จะเดินกินตัด2แล้วเอาเบี้ยไปหงายก็ได้คือค่อนข้างที่จะใช้ได้อรรถประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์ธินกิจเนี่ยใช้โคนไล่เรือถอยเรือครับจากสีแดงนะและใช้เรือเนี่ยมา save ตาเดินในแนว ตำแหน่งจอจานเอาไว้ครับ เป็นการ save ทั้งซ้ายและขวาครับเป็นการป้องกันนะ และในตาเดินนี้ครับ อาจารย์โบราเลือกที่จะถอยม้าไปถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับเพราะว่าเตรียมจะถอยโคนเนี่ยแล้ววนม้ามาในตำแหน่งแทนโคนครับพอวนม้ามาในตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ยมันจะจับทั้งเรือทั้งเบี้ยครับถือว่าเป็นจังหวะการเดินที่ค่อนข้างสวยงามครับซึ่งอาจารย์ธินกิจโยกเรือไป ออกไปเล่นกลางกระดานทันทีครับออกไปเล่นข้างกระดานทันทีครับขออภัยหมากสีแดงอาจารย์โบราถอยโคนลงมาครับพอถอยโคนลงมาเสร็จ ม้าสีขาวของอาจารย์ธินกฤตยกขึ้นไปครับพอยกขึ้นไปเสร็จอันนี้ตามสเต็ปครับคือใช้ม้าเนี่ยมาจับเรือและเบี้ยสาเหตุที่ต้องเอาม้าขึ้นไปก่อนเนี่ยเพราะอย่างน้อยครับม้าเนี่ยมันผูกเบี้ยเอาไว้อยู่แต่การผูกเบี้ยนี้ครับก็ไม่ใช่สิ่งที่จริงรางยั่งยืนเท่าไหร่หลังจากถอยเรือเนี่ยหมากแดงเนี่ยเขาต่อโคนขึ้นมาทันทีเพราะอะไรครับเพราะว่าโคนตำแหน่งเนี้ยของหมากสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากครับโคนของสีแดงตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ครับเอาโคนตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาแลกกับหมากตัวที่แข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มครับและเป็นการเหมือนบังคับต่อไกลๆด้วยเพราะถ้าถอยม้าลงมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเจอเบี้ยฟรีแน่นอนครับจำเป็นต้องกินครับในลักษณะนี้ถือเป็นการเดินที่บังคับ แบบต่อเนื่องลุยกันมาตลอดเวลาครับต่างฝ่ายต่างลุยครับอาจารย์ธินกฤตนะครับใช้เรือเนี่ยมากดดันโจมตีเม็ดเอาไว้ครับแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่หมากแดงเขาสนใจอะไรมากก็แค่หยิบเรือตำแหน่งที่ตั้งรับอยู่ ขึ้นมาเพียงหนึ่งตาเท่านั้นครับ ทางด้านของหมากฝ่ายขาวอาจารย์ธินกฤตเดินขุนครับเจอใช้เรือกดเบี้ยครับตำแหน่งนี้สามารถเดินได้2แบบนะหลังจากที่ผมไปถอดมา คืออีก1สเต็ปเนี่ยก็คือเดินเรือเนี่ยครับมากดเนี่ยเดินเรือตำแหน่งนี้มากดเตรียมจะกินม้าคือม้าตอนนี้มันอยู่ในสถานที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคือถ้าเปิดม้าไปไหนไม่รู้เนี่ยเรือฟรีนะถ้าเปิดม้าไปไหนไม่รู้อีกมีเบี้ยฟรีอีกนะครับเรือตำแหน่งด้านหลังเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนเปิดม้าก็ไม่ได้เปิดม้าเสร็จก็ฟรีนู่นฟรีนี่ไปหมดมันเป็นการเดินหมากเพื่อสตาร์ฟและตรึงฝ่ายตรงข้ามแต่ถามว่า สิ่งที่อาจารย์โบราณนั้นได้เดินในเกมเนี้ย ถามว่าเดินได้ไหมเดินแบบเดินเรือลงมาแบบเนี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นแต้มที่บังคับเหมือนกันถือว่าเป็นการเดินที่บังคับเพราะอะไรเพราะว่าเบี้ยตรงนี้เป็นปัญหาอยู่นะเตรียมจะเอาม้ากินตัดเบี้ยอย่างเงี้ย ใช้ม้ากินตอกใช้เรือกินคืนอันนี้ก็เป็นแผนที่อาจารย์โบราเขาบิวขึ้นมานะครับพอมาถึงในจุดนี้เนี่ย อาจารย์ธินกิจอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหใครเราจะทนไหวเรือมาล่วงล้ำอาณาเขตกันขนาดนี้ใช้เรือมาต่อเรือออกเกิดการกินครับใช้เม็ดกินเจอม้ารุกใช้ขุนขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็เดินขุนขึ้นมาทำไมต้องเดินขุนน่ะเหรอเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่หมากแดงจะทำคือเอาเม็ดไปใช้เอาเรือไปใช้แต่สิ่งเดียวที่มันขวางกั้นตัวเองอยู่คือขุนครับเพราะสีขาวอาจารย์ธินกิจเนี่ยเขาเอาเรือเนี่ยมาเตรียมจะจู่โจมขุนอยู่เพราะงั้นการหลบขุนก่อนไม่ใช่เรื่องที่แปลกครับหมากสีขาวอาจารย์ธินกิจโยกเรือลงมาหนึ่งตาเดินนะครับก็คือเตรียมที่จะจ้องเบี้ยคว่ำเอาไว้เพราะว่าไอ้ตัวเบี้ยคว่ำตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเม็ดจะออกมาใช้ใช่ไหมถ้าเม็ดออกมาใช้เจอกันนะครับเมียเผลอแล้วเจอกันอันนี้คือหมากสีขาวกำลังพูดคุยกันอยู่ในกระดานประมาณนี้นะอันนี้สิ่งที่หมากเขากำลังสื่อกันอยู่หมากสีแดงฮะอาจารย์โบลาใช้ขุนขึ้นมาครับ มาเบียดมาบี้ไล่ม้าซึ่งอาจารย์ธินกิจถอยม้าครับ เจออาจารย์โบลาเดินม้าโยกมาอีกครับคือในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ หลังจากที่ผมไปถอดมานะมันมีอีกหนึ่งเคสที่ความน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดไปเดินม้าเนี่ย แล้วไปเดินถูขุนถอยลงมาเนี่ยแล้วไปเดินม้ากลับมาจับเบี้ยอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่นะคือปัญหาใหญ่ของสีขาวเนี่ยก็คือว่า มันเม็ดตรงนี้มันเป็นปัญหาอยู่แล้วม้าเนี่ยต้องกลับไปจับนู่นจับนี่คือเรือตรงนี้ใช้งานค่อนข้างที่ลำบากนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับแต่ถามว่าเดินม้าลงมาตำแหน่งนี้ได้ไหมเฮ้ยก็เดินได้นะเป็นอีกหนึ่งจังหวะเหมือนกันเพียงแต่ผมเนี่ยต้องการที่จะพูดคุยในหลายๆแง่หลายๆประเด็นครับแล้วถ้าคุณผู้ชมมีอะไรที่มันมีความแตกต่างลองคอมเมนต์เข้ามาครับในส่วนของตาเดินนี้อาจารย์ธินกฤตเดินม้าขึ้นไปในตำแหน่งงองู5ครับพอเดินม้าในตำแหน่งงองู5เสร็จมันถือเป็นแต้มบังคับในการเดินเลยนะตำแหน่งนี้ของสีแดงของอาจารย์โบราณเนี่ยโยกม้ามาเตรียมที่จะ จับทั้งม้าจับทั้งเรือครับถ้าหลบเรือเนี่ยจะเสียม้านะครับ ใช่ไหมหลบเรือเสียม้าแน่นอนครับถ้าหลบม้าเสียเรือถ้าเกิดว่าเอาม้ากินตัด2อย่างเงี้ย อาจารย์โบราณเนี่ยใช้เรือลุก กินม้าคืนนะครับแต่ในตำแหน่งเนี้ยเท่าที่ผมลองถอดมานะมันมีอีกหนึ่งเคสนะครับที่มีความน่าสนใจมากถ้าเกิดเกมนี้อาจารย์โบราไม่ใช้เรือลุกอะถ้าใช้เบี้ยกินโป๊ะเข้าไปอย่างเงี้ย อาจารย์ธินกฤตจะเดินยังไงอันนี้ก็เป็น question mark นะที่ ผมก็ ลองคิดดูแล้วผมลองเอามาหมากเนี่ยมานั่งถอดดูแล้วผมเห็นนะอันนี้คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ดูนะคือผมคาดเดา ในจุดนี้ไม่ได้จริงคือถ้าไปเดินเม็ดหลบขึ้นมาอันนี้อาจจะเจอหงายลุกให้กินฟรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือมันมีหลายแต้มนะครับ อันนี้คือเกมที่เขาเดินกันแล้วแล้วเรามาถอดนะคุณผู้ชมอย่าดราม่านะคือถามว่าให้ผมไปเล่นกับอาจารย์ธินกฤตสู้ได้ไหมไม่ได้นะผมสู้ไม่ได้นะแต่อันนี้คือ เรามีเวลาได้คิดและลองวิเคราะห์ลองถอดหมากลองใช้ AI แกะนู่นแกะนี่ดูก็เลยพอจะมองเห็นท่อนแยกที่มันมีความหลากหลายแต่ถามว่าเอาเรือลุกตรงเนี้ย ได้ไหมเฮ้ยมันก็ได้เหมือนกันนะ ถือเป็นแต้มทางเลือกเป็นแต้มท่อนแยกนะครับแต่ว่าแทนที่เม็ดจะตายเนี่ยเม็ดไม่ตายนะครับในตำแหน่งนี้ หลังจากนั้นครับก็เกิดเหตุการณ์ที่หมากสีขาวเนี่ยโยกเรือครับ มาจับกินเบี้ยครับ คือถ้าหมากสีแดงเนี่ยมัวแต่เอาขุนไป ไล่ลงไล่เรือเดี๋ยวเรือก็จะกลับมาจับเม็ดอีกคือหมากสีแดงจะกลายเป็นหมากที่ต้องมานั่งแก้ไขตาเดินตลอดนะครับเพราะฉะนั้นครับ อาจารย์โบลาเลยตัดสินใจครับโอเคทิ้งเบี้ยริมไปเลยใช้เรือกินเบี้ย คือยังไงเบี้ยก็เสียอยู่แล้วครับก็ใช้เรือ กินเบี้ยทิ้งไปเลยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ลุกขึ้นครับพอลุกในตำแหน่งนี้นะครับ คือเหมือนกับอาจารย์ ธินกฤตเนี่ย แกหลบขุนได้ค่อนข้างที่จะโอ้โหอ้อนมากครับหลบขุนมาในตำแหน่งนี้ถ้าเกิดว่า ในส่วนของหมากสีแดงเนี่ยสมมุติหมากสีแดงไปเอาเรือกินเบี้ยอย่างเงี้ยเจอเบี้ยลุกคืออันนี้ก็คือหมากสีขาวก็จะแบบทำลุยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถามว่า หมากสีแดงยังเป็นต่ออยู่ไหมก็ยังเป็นต่ออยู่นะแต่ว่าความเป็นต่อเนี่ยอาจจะลดลงเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์โบราณเนี่ยใช้เรือลุกตีก่อนโป้งแล้วก็ทิ่มเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆซอยขุนขึ้นมาแล้วก็ทิ่มเบี้ย แล้วก็ใช้เรือเนี่ยมากดเอาไว้ก่อน พอใช้เรือมากดเสร็จ สีขาวเนี่ยใช้เรือมากดเตรียมจะกินเม็ดใช่ไหมคุณดูวิธีการเดินนี้คุณดูจังหวะนี้ดีเขาใช้เรือไปลุกก่อนทำให้หมากฝ่ายขาวอาจารย์ธินกฤตครับเปลี่ยนเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับต้องเฝ้าเบี้ยเอาไว้ก่อนครับคือถ้าไปเดินหลบนู่นหลบนี่เดี๋ยวก็เสียจังหวะอีกครับ หลังจากนั้นเนี่ยจึงใช้เรือเนี่ยกลับมาเพื่อจับกินเม็ดและผูกเม็ดของตนไปในตัวครับซึ่งหมากฝ่ายขาวนั้นอาจารย์ธินกฤตโยนให้กินฟรีครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือ อาจารย์โบราณเนี่ยก็หงายเช่นกันครับ ในตาเดินนี้ครับ อาจารย์ธินกฤตเนี่ยใช้เรือเนี่ย เตรียมมาที่จะหงายเบี้ยแล้วก็ถอยเบี้ยหงายเนี่ยมาต่อครับ เนี่ยในตำแหน่งนี้ก็เกิดการต่อกันเกิดขึ้นนะครับและอาจารย์โบราณเนี่ยใช้เม็ดเนี่ยหรือเบี้ยหงายของตนเนี่ยครับถอยลงมาครับเพื่อป้องกันในส่วนของเบี้ยเอาไว้นะครับแต่อย่างน้อยๆนะหลังจากที่ผมถอดออกมานะคิดว่าน่าจะต้องเอาไปลุกก่อนครับลุกก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะพอเจอในตำแหน่งนี้คุณผู้ชมฮะพอเดินเม็ดถอยลงมาเนี่ยหมากฝ่ายขาวอาจารย์ธินกฤตถือว่าจับตาเดินได้ค่อนข้างดีนะจับเม็ดไปก่อนโอเคโดนลุกขยับหนีทีเนี้ยก็ต้องมาแก้ตาเดินกันนะครับเจอลุกโป๊ะ กินเบี้ยฟรีปุ๊บ พอจุดเนี้ย ขยับเม็ดขึ้นมาเนี่ย หมากสีขาวเนี่ยใช้เรือพุ่งขึ้นไปแล้วนะถามว่ารูปเกมเนี้ยเสมอกันตรงไหนน่าจะเป็นตาเดิน ที่เดินเม็ดเมื่อกี้แหละ หลังจากที่ผมไปลองถอดดูนะครับ ถามว่าเสมอยังไงไปดูครับเนี่ยพอมาถึงตาเดินเนี่ยตอนนี้เขาลุกละ อาจารย์ธินกฤตถือว่าจับตาเดินได้ค่อนข้างดีฮะ พอมาถึงเนี่ยช็อตเนี่ยก็คือจับเสมอกันละเพราะว่าเวลาเนี่ยรู้สึกจะเหลือ ไม่มากแล้วนะเหลือกันคนละไม่ถึง1นาทีตรงนี้เขาก็ เรียบร้อยแล้วครับเพราะเดินต่อไปก็เสมอกันอยู่ดีครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เกมนี้ ถามว่าจุดพลิกผันมันอยู่ตรงไหนครับสำหรับหมากฝ่ายขาวผมมองว่าเกมนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่การ จับประเด็นตรงนี้มากเลยที่เขาวน จังหวะขุนเดินไปเดินมาตรงเนี้ย เนี่ยคุณผู้ชมดูการทำทางเบี้ยของอาจารย์ธินกฤตก็มาสวยแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยอาจารย์โบราแกก็ขยับเรือกิ๊ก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 ไปเรื่อยๆเพื่อดูใจพอจังหวะเนี้ยถอนเม็ดเสร็จเนี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยแสบมากเดินมาแล้วเดินวนมาจับเบี้ยเนี่ย โป๊ะตรงนี้เนี่ยโคตรแสบเลยฮะ มันเป็นการถามเลยว่าสีขาวเนี่ยจะผูกยังไงแล้วในมุมของสีขาวเนี่ยการที่จะเอาโคนเนี่ยยิงออกมาผูกด้านนอกเดี๋ยวก็เจอ เรือมาไล่จี้โคนอีกมันโหเป็นประเด็นมากตอนผมนั่งดูเกมนี้สดๆผมยังคิดอยู่เลยเฮ้ยอาจารย์ธินกฤตแกจะผูกยังไงแล้วสุดท้ายครับพออาจารย์ธินกฤตเนี่ย แกเอาเบี้ยกินเบี้ยหวังว่าจะเอาโคนเนี่ยต่อไหลขึ้นไปแล้วไปผูกเบี้ยด้วยแล้วก็จะเสริมตรงนี้ด้วยมันกลับกลายเป็นการทำทางหมากให้สีแดงครับได้เข้าจู่โจมเนี่ย คือเหมือนหมากเท่ากันนะแต่ว่าความไม่เท่ากันของหมากเกมนี้คือแท่นหมากครับคำจำกัดคำของคำนี้ เกมนี้คือแท่นหมากก็คือว่าพอมีแท่นหมากเสร็จจะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวเอาม้ามายืนจับเบี้ยและม้าตัวนี้ยืนงงๆเนี่ยม้าตัวนี้ยืนงงๆจับเบี้ยเนี่ย คือม้าเนี่ยค่อนข้างที่จะอรรถประโยชน์มากนะม้านี่คือ Man of the Match ของเกมนี้เลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับแล้วไปพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ผมขออนุญาตชิ่งไปก่อนครับแล้ว บ๊ายบายครับทุกคนผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ร้าน Toy to Rich ศูนย์จำหน่ายบอร์ดเกมสื่อการสอนหมากกระดานนึกถึงบอร์ดเกมนึกถึง Toy to Rich จำหน่ายครบจบในที่เดียว